โอ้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 ย ปวดหลัง
คุณท่านคะ เอายาเขียวไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ เหม็น
หรือว่าจะเอายาหม่องคะ
ไม่เอา เหนียว
แล้วจะเอาอะไรคะคุณท่าน
ลูกประคบ
แล้วจะไปหามาจากไหน
ไม่รู้ไปหามา
แถวนี้ไม่มีขายเลย สงสัยต้องทำเองแล้วมั้ง คุณท่าน นี่ค่ะ ลูกประคบ